คำสั่งง่ายๆ สร้างแอนิเมชันได้ใน 2 นาที เริ่มต้นเนี่ยเราวางคำสั่งประมาณนี้ได้เลยค่ะว่าสร้างแอนิเมชันเด็กผู้ชายอายุประมาณ 8 ขวบเนอะน่ารักน่ารักเนี่ยกำลังทำอาหารกำลังทำตรงนี้เราเปลี่ยนได้เลยนะว่าอยากทำอะไรอยู่ไปเดินเล่นเล่นสนุกกับเพื่อนทำอาหารที่อบอุ่นและมีสีสันใช้สไตล์การ์ตูนนี่วาดมือแบบนี่ค่ะ ตรงสไตล์เราระบุได้เลยนะว่าต้องการสไตล์ไหนสไตล์การ์ตูน 3D 2D วาดมือ ปรับตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ตุ้มก็จะเพิ่มไปอีกว่ามีลายเส้นการ์ตูนชัดเจนนะคะ มีเงา มีสีสันสดใส มีแสงไฟที่อบอุ่น ให้บรรยากาศเนี่ยดูมีเสน่ห์และอบอุ่น เพิ่มรายละเอียดเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลนะคะ ทีนี้พอตุ้มวางคำสั่งประมาณนี้นะ ได้สไตล์ ได้บรรยากาศ ได้เด็กผู้ชายว่ากำลังทำอะไร ตุ้มก็ทำคำสั่งภาษาไทยให้เป็นอังกฤษ และ Copy อังกฤษมาวางที่ Sora AI ตัว AI ตัวนี้เราเข้าผ่านออนไลน์ได้เลย ใช้ผ่านมือถือแท็บเล็ตได้ทุกรุ่น ทดลองใช้งานฟรีได้ด้วย ถัดไปเราวางคำสั่งแบบนี้ค่ะ แล้วปรับขนาดให้เรียบร้อย ปรับความชัดให้เรียบร้อย และปรับนะคะตัววินาทีให้เรียบร้อยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็กดส่งลงไปได้เลย เราก็จะได้เป็นแอนิเมชันแบบนี้ทันทีทุกคน ง่ายไหมคะ ใครที่ต้องการเรียนรู้แบบจัดเต็มเนี่ย มาลงเรียนในคอร์ส AI Story ได้ค่ะ